สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายภาพรวมให้กับคุณ เพราะว่าหัวข้อเราคือการเปลี่ยนแปลงหลังสงกรานต์นะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงหลังสงกรานต์มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรักนะคะ เพราะฉะนั้นออมจะอ่านให้หมดเลยอะไรขึ้นมานะก็จะอ่านให้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงหลังสงกรานต์ของชาวกุมภ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันที่ของชาวกุมภ์นะคะ ที่บ่งบอกว่าเป็นราศีกุมเนี่ยออมแปะไว้ให้แล้วที่ description นะ แต่ว่าออมแปะไว้เพื่ออ้างอิงเฉยๆนะคะ ว่าโอเคละถ้าคุณไม่รู้จะอ้างอิงจากวันที่ไหนใช้วันที่ตรงนั้นก็ได้ แต่จริงๆออมอยากจะเปิดกว้างนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมาดูตามแนว วันเดือนปีเกิดแบบไทยนะคะดูวันที่แบบไทย ดูวันที่แบบตะวันตก ดูวันที่ ดูดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ราศีลัคนาอะไรเงี้ยคือได้หมดนะคะ ขอเพียงแค่เพื่อนๆรู้สึกว่าตัวฉันเนี่ยเป็นคนราศีกุมนะ เป็นคนลัคนากุมนะ หรือว่าจะมีดาว ชาร์ตในชาร์ตเกิดอาจจะมีความเป็นราศีกุมเยอะก็ได้นะคะยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ดูได้หมดนะคะออมบอกเลย คือไม่อยากปิดกั้นนะคะ ไม่อยากปิดกั้น ไม่อยากมีข้อแม้ ไม่อยากมีกฎเกณฑ์ใด ๆนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆมีส่วนของชาวราศีกุมหรือเป็นลัคนากุมดูได้เลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหลังสงกรานต์นะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นออมขอดูภาวะปัจจุบันของชาวกุมก่อนนะคะ ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนั้นชาวกุมคุณเป็นยังไงบ้างนะ The Lovers นะคะ Knight of Swords Eight of Cups นะคะ The Devil King of Cups ใต้สำรับ Ace of Pentacles นะคะ ชาวกุมภ์นะคะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับชาวเมถุนนะคะ ชาวมังกรนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีชาวธาตุดินด้วยนะพฤษภกันมังกรนะคะ ชาวกุมภ์สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ขออนุญาตทำนายในลักษณะของเรื่อง เอาเรื่องการเงินก่อนแล้วกันเนาะเอาเรื่องการเงินก่อนแล้วกัน คือเอามีความรู้สึกว่าภาวะการเงินของชาวกุมเนี่ยเหมือนมันมีโอกาสนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินการเงินการลงทุนเข้ามาหรือเปล่า นะคะหรือว่าอยู่ในห้วงเวลาของ การที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะมีโชคก็ได้นะคะอยู่ในช่วงของการที่เอ้ยเรามีโชคนะหรือว่าอยู่ในช่วงของการที่เรามี โอกาสใหม่ๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทองเข้ามานะคะหรือว่าจะเป็นในลักษณะของ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโอกาสทางด้านการลงทุนก็ได้นะคะ ทีนี้ออมมองว่าตัวชาวกุมเองอาจจะได้มีโอกาสไปมี partner คู่หูหุ้นส่วนหรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าจะเป็นคนที่ร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรด้วยกันก็ได้นะคะ ทีนี้ออมมีความรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้นะคะมันมีการถาโถมเข้าใส่นะกับโอกาสตรงนี้นะคะโดยที่มีลักษณะทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทีมตรงนั้นด้วยนะคะ เป็นการถาโถมเข้าใส่เป็นการ เหมือนรีบหรือว่าใจร้อนนะคะในการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะทีนี้เรามีความรู้สึกว่าสถานการณ์มันดูไม่ค่อยจะ ได้ เขาเรียกอะไรอะไม่ค่อย work นะคะเพราะมันเป็น8ถ้วยเหมือนกับมันอาจจะมีภาวะของการที่ไม่ได้อย่างใจเนาะหรืออะไรบางอย่างนะคะที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำท่าจะดีแล้วอะแล้วมันก็ดูยังไม่เต็มร้อยไม่เต็ม10นะคะ Devil ออมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องเงินนะ บางทีเนี่ยความรู้สึกของคุณที่คุณรู้สึกไม่เติมเต็มใจตรงนั้นบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่สถานการณ์ของการลงทุนที่ทำอะไรร่วมกันกับเพื่อนกับฝูงกับ partner ก็ได้แต่มันอาจจะเป็นด้วยเรื่องการที่ตัวคุณอะมีเขาเรียกว่ามีหนี้สินนะคะหรือมีภาระผูกพันนะคะเขาเรียกว่ามีบ่วงอะเนาะมีบ่วงมีภาระผูกพัน แล้วมันเลยทำให้คุณอะรู้สึกว่ามันไม่ปลอดโปร่งก็ได้นะคะจริงๆมันอาจจะไม่ได้แย่แต่พอตัวคุณมีอะไรติดพันมีหนี้สินมีภาระอะไรก็เลยรู้สึก ไม่ค่อยได้อย่างใจ นะคะแต่ออมมองเห็นตัวคุณยังมีคนสนับสนุนอยู่นะเรื่องเงินน่ะนะคะออมก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นใครนะคะที่ คอยให้มาคอยให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุนนะคะเรื่องเงินนะคะหรือว่ามอบโอกาสทางการเงินให้กับคุณ นะคะ ในบางเคสเนี่ยไอโอกาสทางการเงินที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครบางคนนั้นมอบให้มันอาจจะเป็นโอกาสที่เข้ามาแล้วกลายเป็นภาระก็ได้นะคะบางคนกลายเป็นพอได้โอกาสตรงนั้นมาก็กลายเป็นหนี้เนาะกลายเป็นต้องมีบ่วงมีภาระมีรับผิดชอบตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยออมบอกเลยว่า น่าจะอยู่ในภาวะของการที่ ยังได้รับการสนับสนุนช่วยเหลืออยู่ นะคะยังเป็นโอกาสทางการเงินที่ดูแล้ว ยังพอจะมีให้ได้รู้สึกดีอยู่นะคะก็ไม่ได้ถึงขั้นว่า แห้งแล้งแล้งแค้นขนาดนั้นนะ นะแต่ก็นั่นแหละปัญหาส่วนตัวของคุณน่ะคือคุณจ่ายไวควักเร็วนะคะหรือว่าเขาเรียกว่า มีความใจร้อนในการใช้จ่ายอ่ะมันก็อาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวของคุณก็ได้นะคะแล้วก็มีการมีหนี้สินการมีภาระอะไรต้องรับผิดชอบเยอะๆก็อาจจะกลายเป็นทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่โปร่งโล่ง นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องเงินน่าจะเป็นประมาณนี้ถ้าถามถึงการลงทุนดีไหมอ่ะถ้าเกิดในบางเคสนะคะที่ได้ทำงานหรือว่าทำการลงทุนร่วมกันนะกับกลุ่มกับเพื่อนพ้องกับ ใครก็ตามเนี่ย ถามว่าดีไหม ออมมองว่า จริงๆมันเริ่มมีคนติดนะคะในลักษณะการลงทุนมันอาจจะเริ่มมีคน สนับสนุนมีคนอุดหนุนนะคะมีคนติดในลักษณะของสินค้าก็ได้เนาะสมมติถ้าเป็นของเป็นสินค้าก็อาจจะมีคนติดมีคนมาซื้อมาอุดหนุนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพียงแต่ เรารู้สึกได้ว่ามันไม่ได้ดีอย่างใจที่เราต้องการขนาดนั้นน่ะนะคะถ้ามันเป็นเรื่องโอกาสทางการลงทุนหรืออะไรตรงนี้นะ นะคะแล้วมันก็อาจจะเป็นพันธสัญญาอะไรกันไปด้วยหรือเปล่านะที่เกี่ยวข้องกับโอกาสตรงนี้นะคะเป็นกลายเป็นต้องพ่วงกันต้องพ่วงแพกันต้องพันผูกกันไป อะไรแบบนี้นะคะออมก็เลยไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้คุณใจร้อนเกินไปหรือเปล่าเนาะ นะออมก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันดูใจร้อนไปไหมนะสำหรับการทำอะไรร่วมกันกับเพื่อนฝูงกับกลุ่มตรงนั้นนะแล้วไอ้ครั้นเราจะออกจะแยกย้ายหรือจะเดินออกมาเพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้เติมเต็มใจอ่ะมันก็ดูจะกลายเป็นพัวพันกลายเป็นพ่วงกันไปแล้วหรือเปล่าไง นะคะแต่อย่างน้อยๆออมมองว่าคุณยังมีใจรักที่จะทำมันนะถ้าเป็นเรื่องของความรู้สึกของคุณคุณก็ยังมีใจรักที่จะทำมันอยู่ นะคะหรือว่ายังมีคนสนับสนุนยังมีคน support อยู่นะคะอันนี้คือสภาวะปัจจุบันทางด้านการเงินนะคะนะมันเป็นไพ่เงินไพ่เหรียญก็เลยอ่านเรื่องเงินให้นะคะทีนี้มาดูว่าถ้าเป็นความรักล่ะ ชาวกุมคุณอยู่ในสถานการณ์ของการที่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นใครบางคนหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณนะคะหรือว่าตัวคุณเองกำลังต้องการโอกาสจากใครก็ได้นะหรือมันจะเป็นโอกาสใหม่ๆซิงๆเลยก็ได้นะที่เข้ามานะคะเอามีความรู้สึกว่าสถานการณ์เนี่ยมันเหมือนกับคุณได้เจอ เนื้อคู่ก็ได้นะเป็นโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาแล้วเหมือนเจอเนื้อคู่เลยแล้วคุณก็รู้สึกกระโจนเข้าไปนะคะกับความสัมพันธ์นั้นกระโจนเข้าไปกับโอกาสใหม่ๆนั้นนะแต่แล้วนะคะออมว่าตัวคุณเองก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกของคุณขนาดนั้นสักเท่าไหร่ นะคะแต่มันก็ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดมันก็พัวพันอีลุงตุงนางอะไรกันอยู่นะคะ ก็เพราะว่าอะไรเพราะมันมีความรักมันมีความเป็นห่วงเพราะฉะนั้นเรามองว่าชาวกุมน่าจะกำลังผูกพันหรือมีห่วงนะคะหรือว่าเป็นห่วงเป็นใยกับใครบางคนอยู่นะคะที่ในลักษณะที่มีความ พัวพันกันมี18บวกกันแล้วนะคะมีเรื่องเซ็กกันแล้วหรือว่าอาจจะแค่รู้สึกว่าเราตัดไม่ได้ขายไม่ขาดเพราะว่าเรารักเขาเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แนวโน้มมันก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะที่ดูแล้วจะเข้ามาในลักษณะเป็นทั้งเนื้อคู่แล้วก็เป็นทั้งคู่กรรมเลยก็ได้เพราะว่าไพ่เดวิลมันคือความหลงมันคือความตัดไม่ขาดมันคืออะไรที่แอบ toxic นะคะ ออมก็เลยว่า ถ้าเป็นคนใหม่ๆเลยเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของความหลงไหลด้วยเป็นความพัวพันตัดไม่ขาด นะคะเป็นความถูกอกถูกใจนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะกระโจนเข้าใส่ นะคะก็คงจะอยู่ในห้วงของความรักนะความเป็นห่วงความติดพันกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามัน success 100% ไหมมันก็ยังนะคะ บางคนที่มันไม่ได้ success 100% หรือว่ามันไม่ได้สำเร็จแบบเฮ้ยแบบดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนั้นเพราะอะไรในบางคนนะคะยังมีห่วงอยู่กับคนเก่านะคะ ชาวกุมบางคนจะยังรู้สึกติดพันหรือพัวพันกับคนเก่า นะคะแต่ว่าโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาออมมองว่าก็เป็นอะไรที่คุณ รู้สึกว่ามันก็ช่างยั่วยวนใจมันก็เป็นอะไรที่ น่าหลงไหลพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นสภาวะปัจจุบันบางคนจะมีทั้งใหม่และเก่านะคะแต่บางคนก็ เป็นคนใหม่ๆเนี่ยแหละที่รู้สึกว่ามันอีลุงตุงนางมันนัวเนียกันมัน นะคะมันอยู่ในห้วงของแบบความรักความหลงอะนะคะอะไรประมาณนั้นนะอันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันของคุณนะคะทีนี้เราจะไปดูบ้างว่า หลังสงกรานต์จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะคะสำหรับชาวกุมนะ หลังสงกรานต์มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ หลังสงกรานต์จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง Three of Wands นะคะ Four of Cups Four of Swords Ace of Cups Ace of Pentacles นะคะใต้สำรับนะคะ Five of Swords อาจจะมีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หลังสงกรานต์จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มีความรู้สึกว่าหลังสงกรานต์เนี่ย อาจจะมีการ แตกหักกับใครบางคนนะคะอาจจะเป็นการปะทะกันเป็นการแตกหักเป็นการเอาชนะกันหรือเป็นการเถียงกันก็ได้นะคะ มันอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเฮ้ยใช้อีโก้ใส่กันหรอหรือมีความไม่เข้าใจกันบางอย่าง นะคะ ในเคสเนี่ยหลังสงกรานต์นะคะในบางคน ที่มีคู่กรณีในลักษณะรักทางไกลนะคะ คนที่มีรักทางไกลเนี่ย มีความรู้สึกว่า สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปหลังสงกรานต์นะคะก่อนหน้านี้ถ้ามันมีอาการเบื่อเซ็งมีอาการงอนมีอาการ คือเบื่อเบื่ออยากอยากซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะ จากที่มันพักเบรกกันไปเนาะห่างเหินกันไปพักเบรกกันไปออมมองว่ามันอาจจะมีโอกาสนะคะที่ ดีๆบางอย่างนะคะกลับเข้ามานะสำหรับคนที่อาจจะอยู่ในช่วงความสัมพันธ์ที่แบบเลิกลากันพักเบรกกัน ห่างๆกันนะคะคงจะ มีเขาเรียกว่า มีความรู้สึกดีๆบางอย่างเกิดขึ้นนะคะซึ่งบางเคสจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์เรื่องคำสัญญาหรืออะไรบางอย่าง ในบางเคสก็จะเป็นมาทั้งความรู้สึกดีๆด้วยเลย นะคะก็คงอาจจะเกิดเป็นปรากฏการณ์ความรู้สึก ดีๆ การที่จะมีโอกาสที่จะกลับมามั่นคงกันหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นออมมองว่ามันยังไม่มีไพ่กลับนะ แต่มันอาจจะเป็นห้วงความรู้สึกคิดนึกนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานบางอย่างที่อาจจะ มีความรู้สึกนะคะ มีพลังงานอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในลักษณะให้คิดคำนึงหรือว่าให้พิจารณานะในเคสคนที่อยู่ห่างกันหันหลังให้กันหรือว่าห่างกันไปแล้วนะคะ ทีนี้หลังสงกรานต์ถ้าเป็นพลังงานที่ยังคบคุยกันอยู่ นะคะออมมองว่า หลังสงกรานต์อะ ด้วยความที่ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มีใครคนใดคนหนึ่งที่ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักหรือเปล่านะคะหรือความสัมพันธ์ที่มันดูห่างเหินกันนะคะอาจจะด้วยระยะทางก็ได้นะคะหรือความสัมพันธ์ที่มันแบบ มันนิ่งๆเนาะมันน่าเบื่อมันเซ็งๆบางทีก็เข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ย อารมณ์นั้นนะออมมองว่ามันอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะหลังสงกรานต์อะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ เข้ามา ให้ชาวกุมได้ผูกมิตรนะคะ เข้ามาให้ชาวกุมเนี่ย ได้แบบทำอะไรลับๆล่อๆเนาะ <laughs> มีความรู้สึกนะ เหมือนหลังสงกรานต์ตัวคุณจะพยายามประคับประคอง บางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาแล้วคุณเองก็อาจจะไม่ได้อยากบอกใครก็ได้ว่าคุณคุยกับใครมีใครเข้ามาบ้าง คุณก็เลือกที่จะผูกมิตรนะคะเลือกที่จะ ดีลกับโอกาสใหม่ๆเหล่านั้นด้วยนะคะในขณะที่ตัวคุณก็อาจจะไม่ได้อยากบอก ใครล่ะก็อาจจะไม่ได้อยากบอกใครบางคน ที่คุณไม่อยากให้เขารู้อะนะคะ แล้วก็ เป็นไปได้เหมือนกันว่าคุณเนี่ยจะมีการผูกมิตรเพื่อที่จะเอาชนะ ใจใครบางคนเหมือนกันนะคะ นะสรุปคือมันจะมีทั้งคนใหม่เข้ามามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มีใครบางคนที่คุณพยายามผูกมิตรเพื่อที่จะเอาชนะอยู่นะก็ดูอาจจะ ดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพัวพันนะคะเหมือนมีหลายคนเข้ามาหรือเปล่านะหลังสงกรานต์อะนะคะ ลองไปอ่านเรื่องเงินกันบ้างนะเรื่องเงินหลังสงกรานต์นะคะออมมองว่าคุณอาจจะยังอยู่ในห้วงเวลาของการที่ มีอุปสรรคมีคู่แข่งมีอะไรอยู่นะคะ คือมันเหมือนกับตัวคุณเองรอคอยหรือรออะไรบางอย่างนะคะที่เกี่ยวข้องกับเงินนะที่คุณเองก็ค่อนข้างเบื่อหรือค่อนข้างไม่ได้อย่างใจกับสิ่งนั้นมันก็พ่วงมาล่ะนะคะทีนี้ออมว่าตัวคุณเองอาจจะมีการคิดพิจารณา อะไรบางอย่างนะคะอาจจะเป็นการคิดที่จะเฮ้ยเราออกจากกรอบออกจากคอมฟอร์ทโซนบางอย่างแล้ว ลองมองหาโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงินดูซินะคะเพราะนั้นหลังสงกรานต์เนี่ย ชาวกุมนะคะบางคนในเรื่องเงินนะคะตัวคุณเองเนี่ยคงจะคิดหาทางใหม่ๆแล้วล่ะนะคะคิดพิจารณาหาทางใหม่ๆแล้วล่ะเพื่อที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะแล้วมันจะมีเข้ามาซะด้วยสินะเป็นโอกาสที่คุณรู้สึกโอ้ชุ่มชื่นหัวใจโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเข้ามานะคะหลังสงกรานต์นะก็ถือว่า พลังงานเปลี่ยนไปไหม มันก็มีเปลี่ยนไปบ้างอะนะเปลี่ยนไปในลักษณะที่มันจะมีโอกาสเข้ามานะคะมันจะเปลี่ยนไปในลักษณะที่จะมีโอกาสเข้ามาที่คุณก็คงจะ พยายามไปต่อสู้เอาชนะตรงนั้น นะคะก็เกิดจากการพิจารณามาแล้วนะคะหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณพักมาพอละคุณอยู่ในคอมฟอร์ทโซนมาพอละถึงเวลาละต้องลุกขึ้นมานะคะ เอาจริงเอาจังกับโอกาสทางการเงินของคุณนะก็เป็นไปได้นะคะ นะนี่คือสิ่งที่จะเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปในลักษณะที่คุณน่าจะลุกขึ้นมาสู้กับอุปสรรคแล้วแหละ นะตัวคุณจะลุกขึ้นมาสู้กับอุปสรรค ต่างๆนะเพราะมันจะมีโอกาส นะคะที่เข้าดีๆที่เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะออมว่า เหมือนกับ คุณก็น่าจะมีโอกาสดีๆที่เข้ามาเนาะ โอกาสที่ดีต่อใจมากๆเข้ามานะคะถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์นะ เอาล่ะ Oracle มีอะไรอยากจะบอกชาวกุมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหลังสงกรานต์หรือเปล่านะคะ Oracle มีอะไรอยากจะบอกชาวกุมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหลังสงกรานต์ไหม Be willing to express love นะคะจงพร้อมที่จะแสดงความรักนะคะ Express love to receive love การแสดงออกซึ่งความรักหรือการให้ความรักก็จะทำให้คุณได้ความรักกลับมานั่นเอง แสดงว่าหลังสงกรานต์นี้อย่างที่ออมบอก นะคะมันคงจะมีโอกาสที่ดีๆจริงๆเข้ามาหรือเปล่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ไพ่ก็เลยบอกว่าจงพร้อมที่จะแสดงความรักนะคะเตรียมตัวให้พร้อมไว้เลยช่วงนี้ชาวกุมนะจงพร้อมที่จะแสดงความรักนะคะ ละขออีกสิ Relationship patterns นะคะ It takes strength to recognize the need for change นะคะ Relationship pattern คือมันเป็น pattern หนึ่งของความสัมพันธ์เนาะ มันอาจจะรู้สึกแปลกๆนะคะที่ต้องมารับรู้ถึงความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ อย่างที่ออมบอกนะ คือตัวชาวกุมเองอาจจะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันจะแปลกๆสักหน่อยนะคะในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยนะ ซึ่งไพ่อยากจะบอกว่าคือมันเป็นแพทเทิร์นหนึ่ง มันเป็นรูปแบบหนึ่งของความสัมพันธ์นะคะ แล้วคือคุณก็อาจจะมันถึงต้องมีการเตรียมตัวหรือเปล่าเนาะเนี่ยจงพร้อมที่จะแสดงความรักคือไม่ว่าความสัมพันธ์มันจะเข้ามาในรูปแบบใดอะ ให้เตรียมพร้อมที่จะแสดงความรักเข้าไว้นะคะเพราะว่าคุณอาจจะรู้สึก แปลกๆนะคะหรือว่ามันก็ยากอยู่ละนะที่จะได้รับรู้ว่ามันมีอะไรอะไรเปลี่ยนไปแล้วหรือว่าเราต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลง นะคะจนกระทั่งมันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบ ความสัมพันธ์ไปก็ได้นะ Spiritual connection นะคะ A relationship has a connection that goes beyond this lifetime นะคะ ไพ่อยากจะบอกว่ามันเป็นสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันมาแบบมากกว่าชาตินี้แสดงว่า ชาวกุมนะในอนาคตคุณกำลังจะได้ดีลกับ คนที่มีความผูกพันกับคุณในลักษณะของ past life หรือว่าอดีตชาตินะคะเนี่ย ก็ลองดูแล้วกันเนาะหลังสงกรานต์นะคะมันอาจจะมี connection แปลกๆที่ทำให้คุณรู้สึก ได้อะนะว่าเฮ้ยมันเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ ที่มันอาจจะดูแปลกแตกต่างหรือว่ามันมีความยากที่คุณรู้สึกว่าจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนั้นนะแต่ว่าให้รู้ไว้เลยว่ามันมี connection เชื่อมโยงกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว มันก็เลยอาจจะจำเป็นต้องอยู่กับความสัมพันธ์ในรูปแบบหนึ่งหรือเปล่าเนาะที่มันอาจจะเปลี่ยนยากหรือคุณอยากจะไปเปลี่ยนแปลงมันมันก็ทำได้ยากหรือเปล่าหรือคุณอาจจะต้องรับรู้ว่ามันเป็นรูปแบบความสัมพันธ์แบบหนึ่งอะที่มันเกิดขึ้นอะเพราะว่ามันมีความผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติมันเลยต้องเป็นความสัมพันธ์รูปแบบนั้นไหม นะคะแต่ยังไงซะก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแสดงออกซึ่งความรักนะใต้สำรับได้เป็น love who you are นะคะจงรักในแบบที่คุณเป็นนะคะ You are divine, delightful and deserving of the wonderful things life has to offer นะคะ คุณคือพระเจ้าของตัวคุณเองนะคะชาวกุมภ์นะคะ เหมือนกับ มันเหมือนกับ ชีวิตกำลังตระเตรียมนะความรื่นรมหรือสิ่งที่ หรือสิ่งสวยงามที่คุณควรจะได้รับ นะคะแสดงว่าสิ่งที่จะเข้ามาหลังสงกรานต์นั้นน่ะเป็นสิ่งที่คู่ควรกับชาวกุมภ์เป็นสิ่งที่ชาวกุมภ์สมควรจะได้รับนะคะ แล้วก็ชาวกุมภ์จะต้องรักตัวเองให้มากๆด้วยนะคะมันมีเงื่อนไขนิดนึงคือไพ่อยากให้ชาวกุมภ์รักตัวเองให้มากรักในแบบที่ตัวคุณเองที่คุณเป็นนั่นแหละ นะคะแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังสงกรานต์มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบโหยเป็นสิ่งที่คู่ควรกับคุณมากๆเลยเพราะว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ เฮ้ยเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะคะนะมันเป็นรูปแบบความสัมพันธ์หนึ่งที่คุณจะต้องทำความเข้าใจกับมันด้วย นะคะ ออมก็รู้สึกได้ว่ามันแปลกๆบางอย่างนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวออมจะขอดูก่อนว่าออมจะขอขยายไพ่บางอย่าง ออมขอดูตรงนี้ดีกว่าค่ะ ขอดูสถานการณ์ของ1เหรียญ1เหรียญ1ถ้วยตรงนี้นะคะ ขอดูสถานการณ์1เหรียญ1ถ้วยตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้ขอขยายนิดนึง ขอดูสถานการณ์ของ1เหรียญ1ถ้วย ว่า มันคืออะไร Six of Swords นะคะ อุปสรรคทางความรัก ความสัมพันธ์ที่เคยจบลงไป เป็นอิสระต่อกันไป อ่าฮะ โอเค เอาอย่างนี้นะชาวกุม การที่ไพ่อยากจะบอกให้คุณรักในแบบที่คุณเป็น หรือว่ารักตัวเองให้มากๆเนี่ย แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับหลังสงกรานต์เป็นสิ่งที่คุณคู่ควร ในบางเคสนะคะ ชาวกุม คุณอาจจะจำเป็นต้องจบ กับความสัมพันธ์ที่มันเป็นอุปสรรคมายาวนานเนาะ มันเป็นอุปสรรค มันไม่จบสิ้นสักทีนะคะ มันเป็นภาระนะคะ มันอาจจะถึงเวลาที่ต้องเป็นอิสระต่อกันแล้ว ถึงเวลาที่ชาวกุมจะต้องเปิดตัวเลือกเปิดออปชันแล้วหรือเปล่า นะคะ ถึงเวลาที่ชาวกุมอาจจะต้องมีการเปลี่ยนลูปความสัมพันธ์หรือจบสิ้นกับความสัมพันธ์หนึ่ง ออมมองเห็น เหมือนกับชาวกุมจะต้องจบสิ้นกับความสัมพันธ์หนึ่งเพื่อที่จะ เปิดโอกาสนะคะ รับพลังงานในลักษณะที่จะเข้ามาคู่ควรกับชาวกุมในช่วงหลังสงกรานต์อ่ะ เนี่ย ความเชื่อมโยงกันตั้งแต่อดีตชาติอะไรต่างๆ มันบ่งบอกว่าคุณจำเป็นต้องเหมือนจบลูปอะไรบางอย่างก่อนค่ะ ต้องมีการจบ มีการเป็นอิสระนะคะ มีการเคลียร์เนาะนะคะ เอามองเห็นมันต้องมีการทิ้ง มีการเคลียร์ มีการจบ นะ เพื่อที่จะลงทุนกับสิ่งบางอย่างที่อาจจะคู่ควรกว่าความสำเร็จที่คาดหวังได้ก็เป็นไปได้นะคะ โอกาสใหม่ๆที่อมพูดมา เห็นไหมเนี่ย มันจะมีโอกาสใหม่ๆมา รอคุณอยู่นะคะ หลังสงกรานต์เนี่ย โอกาสที่ดีต่อใจนะคะ โอกาสที่ดีรอคุณอยู่ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะสามารถเคลียร์บางสิ่งบางอย่างที่เป็นอุปสรรคของคุณทิ้งไปได้ไหมอันนี้คือฝากไว้ให้คิดก็แล้วกันนะคะ เอาล่ะชาวกุมอมก็อวยพรให้คุณได้ รื่นรมนะคะ กับสิ่งที่ชีวิตเขาจัดสรรไว้ให้คุณหลังสงกรานต์ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าจะ เชื่อมโยงกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว มันจะเป็นรูปแบบความสัมพันธ์หนึ่งที่คุณอาจต้องไปรับรู้ตรงนั้นนิดนึงนะคะ หรือคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์บางอย่าง เพื่อเปิดรับพลังงานใหม่ๆนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะเนาะก็อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆนะคะ ชาวกุม เอาล่ะ วันนี้ Aom Magic Tarot จะไปแล้ว แต่ก่อนไปขอแนะนำผลิตภัณฑ์สายมูหอมสักนิดนึงนะคะ ก็จะมีมังกรนะที่ลุงรันที่เขาประสบโควิดอยู่ตอนนี้ แกปั้นขายค่ะ แล้วออมก็อุดหนุนมาช่วยแกขายนะคะ เป็นมังกรที่ผสมไม้มงคล 9 ชนิดนะคะ ถ้าเป็นทรงนี้นะคะจะ 599 นะคะ ถ้าเป็นทรงนี้นะคะจะ 899 นะคะ จะเป็น handmade ปั้นมือนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเซรั่มนะคะ และสบู่ณหน้าทองนะคะ ที่ลงพุทธคุณสายขาว 100% ไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นเซรั่มและสบู่ณหน้าทองนะคะ ก็ได้อย.เรียบร้อย ไม่มีสารเคมีอันตรายนะคะ ออมกับอาจารย์เขมมาวันที่เขียนยันผืนนี้นะคะ เราใช้กันเอง เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาของไม่ดีเข้าตัวเนาะนะคะ ก็เซรั่ม 299 สบู่ 199 เป็น handmade 100% สำหรับสบู่ นะคะ แล้วก็ในส่วนของเซรั่มก็ช่วยทำให้หน้าลดฝ้านะคะ ลดฝ้าหน้าใสไร้ริ้วรอยนะคะ ถ้าจะเป็นสบู่ก็ เน้นนุ่มเนียนกระจ่างใสนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสีผึ้งเมตตามหานิยมนะคะสีผึ้งเมตตามหานิยมตลับทอง 299 ตลับเงิน 399 เนื่องจากตลับเงินใส่ว่านมหาเสน่ห์มากกว่าตลับทองนะคะ พูดถึง เพิ่มฤทธิ์นะ เพิ่มฤทธิ์ แล้วรูปลักษณ์ตลับก็คือจะมีปั๊มยันดอกบัวสวรรค์นะคะ มันก็เลยราคาสูงกว่า 100 บาทนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเทียนเสริมดวงนะคะ ซึ่งก็จะมีสีสีด้วยกันนะคะ สีเหลืองก็จะเสริมในเรื่องของพลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะ ถ้าดวงตกดวงอับจุดสีเหลือง สีแดงนะคะ ก็จะเสริมในลักษณะเจรจาค้าขายเสริมบารมีวาสนาบารมีนะคะ สีชมพูเสริมรักนะคะ สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์เหนี่ยวโชคลาภ เหนี่ยวโชคลาภนะคะ ก็มีวิธีการให้ในซอง แล้วก็มีคาถาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 299 สำหรับเทียนเสริมดวงนะคะ เอาล่ะนะคะ ก็คงจะฝากผลิตภัณฑ์สายมูของออมไว้นะคะ แล้วก็ของแถมที่จะมีในช่วงนี้จะเป็นแผ่นขูดเลขหวยท้าวเวสสุวรรณนะคะ แผ่นขูดเลขหวยท้าวเวสสุวรรณกับแผ่นทองปั๊มนูนหน้าเกี้ยวนะคะ แถมยังไงซื้อ 1 ชิ้นแถมแผ่นขูดท้าวเวสสุวรรณซื้อ 2 ชิ้น แถมเบิ้ลให้เป็นแผ่นทองปั๊มนูนหน้าเกี้ยวนะคะ ยกเว้นเซรั่มกับสบู่แค่ชิ้นเดียวก็แถมแผ่นทองให้แล้ว เพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นมาคู่กันนะคะทุกคน เอาล่ะ ผลิตภัณฑ์ของออม ออมก็แปะลิงก์ไว้ให้แล้วทั้ง Facebook IG และ Shopee สามารถเข้าไปศึกษากันก่อนได้เลยก่อนที่จะตัดสินใจสั่งนะคะ เอาล่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ วันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย